สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่นี่เลยนะคะ วัดน้ำฮูนะคะ วัดน้ำฮูอยู่ที่ปาย
อา
แม่ฮ่องสอนค่ะ
เออ
ก็นี่จะเป็นบริเวณวัดนะคะ คุณผู้ชม
เขาก็ประวัติพระนเรศวรยกทัพบุกมาถึงนี่อะ
อืม
เขาวัดนี้จึงได้มีไก่ถวายเต็มเลย
ไก่อยู่ที่กำแพง
เต็มเลยอะเยอะเลยอะ
เต็มเลย บริเวณวัดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า เขาบอกว่าหลวงพ่ออะไรนะ น้ำออกเสียง
อา อยู่
น้ำออกเสียงน่าจะอยู่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ ผู้ชมเข้ามาอย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ประพรด้วยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดู โอ้เย็น อ่าชุดดอกไม้นะคะชุดละยี่สิบบาท นี่เป็นบริเวณข้างในนะคะ อ๋อข้างในก็จะมีพระพี่พระพี่นางพระพี่นางสุพรรณกัลยานะคะ อ๋ออยู่ตรงไหนเนาะ โอเค พระพุทธสัมฤทธิ์ผลนะคะ พอน้ำออกเสียงอะไรอยู่ตรงไหนอะ
นะ
หลวงพ่อที่ว่าน้ำ
นี่แหละอยู่ตรงช่วงคอช่วงไหล่
เหรอ อ๋อเหรอ
หรือไงต้องถามเขาดู
หนู
เดี๋ยวต้องถามเขาให้
ต้องถามเจ้าที่เจ้าของที่
แล้วแล้วที่ว่ามีน้ำไหลออกมานั่นเป็นยังไง
ข้างบนนะข้างบน
อ๋อขังอยู่ข้างใน อ๋อ มันไม่ได้ไหลออกมาใช่ไหม แล้วเขาก็
เหมือน
ก็ไปตักออกมาอยู่ข้างใน
เหมือนวัดตูมเหมือนวัดตูมอยุธยา
แล้วเขาก็เอาเอาตักน้ำมนต์มาให้เราตรงนี้ ใน ในเนี้ย
อ๋อน้ำมนต์เขาตักน้ำมนต์มาใส่ใส่โอ่งไอ้ถังไอ้ใส่
นี่น้ำมนต์หลวงพ่อ น้ำฮู
ไว้ให้เรานะคะมาดื่มได้
เสียนเสียนพระเนี่ยเปิดปิดได้ยกได้
องค์องค์ใหญ่ใช่ไหมคะ
องค์ใหญ่ แล้วมันเป็นโพรงอยู่แล้วก็
อ๋อ ตักน้ำอื
น้ำมันซึมอยู่ในนั้นอ่ะใช่ไหม
ม อ๋อก็คือ
ตามไปไหน
อืม
องค์ใหญ่เลยนะคะก็คือเศียรน่ะเปิดได้ข้างในมีน้ำนะคะน้ำแล้วเขาก็จะเอาน้ำน่ะไปใส่ในถังนะขันน้ำมนต์ไว้ให้อ่า ผู้คนที่มากราบไหว้ได้ดื่มได้นะคะ อ๋อ อืมอืมอืม สาธุใช่ไหมคะอาจารย์ โอเค อ่ะเรารู้แล้วว่าอ๋อเป็นอย่างนี้ ลายเสือ อุ่นเปล่า ฮะ อุ่นไหม
ไม่รู้ เรียบดีกันใช่ไหม
อุ่นไหม
เรียบสวยดีอ่ะ
นี่ก็บริเวณ หน้า พระอุโบสถนะคะ จะเป็นลานโล่งกว้างอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ ตรงนี้จะ ไปดูกัน
อันนี้ไม่แน่ใจเป็นตำหนักพระนเรศวรเปล่าไปดูดิ
เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะว่า
เพราะมีไก่อยู่ด้วยอ่ะ
อืมข้างข้างในมันมีรูปพระพี่นางด้วย
เหรอ โอ้
ข้างใน อันนี้ปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลย ปลานิล ปลานิล โอ้ยเงยหน้าขออาหารเต็มเลย เนี่ย
โหมาคอหากันเป็นทิวแถว <laughs> มีพระนเรศวรหลังน้ำทับทิโนทกนี่ไง
ปะ อืม แม่หล่นพระนเรศวรมาถึงปลายด้วยเหรอ
ก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งพระนเรศวรยกทัพบุกพม่าขึ้นเหนือนะ
อ๋อ
น่าจะถึงแม่ฮ่องสอนนี่แหละ
เป็นพระตำหนักพระนเรศวรนะคะคุณผู้ชม มี เอ่อองค์ขาวองค์ดำแล้วก็พระพี่นางนะคะคุณผู้ชมคะ อืม อืมสวยงามมากเลยนะคะ อ่าพระนเรศวรหลังพระหลังน้ำพระจิโนทกนะคะคุณผู้ชม อืม นี่เป็นตำหนัก ตำหนักอยู่ ท่ามกลางบ่อน้ำบึงน้ำ นี่ก็จุดธูปข้างนอก นะคะนี่ก็เป็นบริเวณ มีช้างด้วย นี่คือบริเวณวัดน้ำฮูนะคะ คุณผู้ชม วัดน้ำฮู <laughs> ไก่สวยเชียวค่ะคุณผู้ชม ไปทางนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมไปได้สองทาง จะเห็นว่าข้างกำแพงไก่เต็มเลย
เนี่ยถ้าเรามีไก่ถวายเยอะๆเงี้ย
พระนเรศวรต้องมีอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อ่า ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าในบริเวณเนี้ยต้องเป็น
ต้องมีตำหนักพระนเรศวรหรือมีเอ่อรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าใช่ อ่าต้องเป็นสถานที่ที่พระนเรศวรเคยเสด็จ
นี่
ผ่านสมัยยุคทำสงครามปกป้องประเทศชาติ
โอ้โหยาวไปนู่นเลยค่ะคุณผู้ชม อืม นี่
ไก่ชนทั้งนั้นเลยนะ
ข้างช้างเลย อืม โอเคนะคะคุณผู้ชมคะก็
แล้ว
ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ